สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สอง ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะอยู่กับคุณครูอารีรัตน์ทวีเศรษฐ์นะคะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นการลบตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะ จะเป็นการลบ แบบมีการกระจายแล้วก็ไม่มีการกระจายนะคะ จะเป็นยังไงนั้นให้นักเรียนไปดูกันเลย
ทุกทุกเช้าแม่ไก่ออกไข่หลายใบ หมาป่านิสัยไม่ดีชอบขี้ขโมย ไข่ไก่เก้าใบหมาป่าเอาไปสอง ก็เหลือเจ็ดใบ ไข่เจ็ดใบหมาป่าเอาไปอีกหนึ่ง ก็เหลือหกใบ ไข่หกใบหมาป่าเอาไปอีกสามเลยเหลือแค่สามใบ อีกสามใบแม่ไก่ทำหล่นหายเลยไม่เหลือสักใบ โอ้ ทุกทุกเช้าแม่ไก่ออกไข่หลายใบ อยากรู้พรุ่งนี้ไข่ไก่จะเหลือกี่ใบ เนาะ ทุกทุกเช้าแม่ไก่ออกไข่หลายใบ หมาป่านิสัยไม่ดีชอบขี้ขโมย ไข่ไก่เก้าใบหมาป่าเอาไปสอง ก็เหลือเจ็ดใบ ไข่เจ็ดใบหมาป่าเอาไปอีกหนึ่ง ก็เหลือหกใบ ไข่หกใบหมาป่าเอาไปอีกสามเลยเหลือแค่สามใบ อีกสามใบแม่ไก่ทำหล่นหายเลยไม่เหลือสักใบ โอ้ ทุกทุกเช้าแม่ไก่ออกไข่หลายใบ อยากรู้พรุ่งนี้ไข่ไก่จะเหลือกี่ใบ เนาะ
ผม ถ้างั้นก็เขียนเลขที่อยู่ในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อน จากนั้นก็ทำการลบเลขที่อยู่ในหลักเดียวกัน โดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อน แปด ลบด้วยสาม เท่ากับห้า ใส่ห้าในหลักหน่วย แล้วต่อมาในหลักสิบ เก้าสิบ ลบด้วยสองสิบ เท่ากับเจ็ดสิบ ใส่เจ็ดในหลักสิบ สุดท้ายก็มาลบในหลักร้อย เจ็ดร้อย ลบด้วยหนึ่งร้อย เท่ากับหกร้อย ใส่หกในหลักร้อย ดังนั้นจะเหลือข้าวเปลือก หกร้อยเจ็ดสิบห้า เมล็ดครับแม่
ถูกต้องจ้ะ
ถ้าพี่มีใบไม้อยู่เจ็ดร้อยหกสิบสี่ใบ เอาไปฝากไว้กับหนอนสองร้อยแปดสิบห้าใบ พี่จะเหลือใบไม้อยู่กี่ใบ ก่อนอื่นเราก็ต้องเขียนเลขที่อยู่ในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วก็ลบเลขที่อยู่ในหลักเดียวกัน ให้เริ่มที่หลักหน่วยก่อน สี่ลบห้าไม่ได้ เพราะว่าตัวเลขในหลักหน่วยของตัวตั้งคือสี่น้อยกว่าตัวเลขในหลักหน่วยของตัวลบคือห้า ดังนั้นต้องมีการกระจายจากหลักสิบไปหลักหน่วย กระจายหกสิบออกไปหนึ่งสิบ เหลือห้าสิบและหนึ่งสิบที่กระจายมารวมกับสี่หน่วย เป็นสิบสี่หน่วย ต้องขีดทับเลขสี่ในหลักหน่วย แล้วเขียนสิบสี่เหนือเลขสี่และขีดทับเลขหกในหลักสิบแล้วเขียนห้าเหนือเลขหก เมื่อเรากระจายแล้วทำการลบกันในหลักหน่วยก่อน สิบสี่ลบด้วยห้าเท่ากับเก้าใส่เก้าในหลักหน่วย ต่อมาก็มาลบกันในหลักสิบต่อ ห้าสิบลบด้วยแปดสิบไม่ได้ เพราะว่าตัวเลขในหลักสิบของตัวตั้งคือห้าน้อยกว่า ตัวเลขในหลักสิบของตัวลบคือแปดดังนั้นต้องมีการกระจายจากหลักร้อยไปหลักสิบ กระจายเจ็ดร้อยออกไปหนึ่งร้อยเหลือหกร้อยและหนึ่งร้อยที่กระจายมารวมกับห้าสิบเป็นสิบห้าสิบ ต้องเขียนทับเลขห้าในหลักสิบแล้วเขียนสิบห้าเหนือเลขห้าและขีดทับเลขเจ็ดในหลักร้อยแล้วเขียนหกเหนือเลขเจ็ดเมื่อเรากระจายแล้วทำการลบกันในหลักสิบ สิบห้าสิบ ลบด้วยแปดสิบเท่ากับเจ็ดสิบ ใส่เจ็ดในหลักสิบต่อมาก็ลบกันในหลักร้อยหกร้อยลบด้วยสองร้อยเท่ากับสี่ร้อยใส่สี่ในหลักร้อย ดังนั้นพี่จะเหลือใบไม้อยู่สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าใบนั่นเองครับน้องๆพี่จะบอกน้องว่าการลบจำนวนสองจำนวนให้นำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน การลบจะมีการกระจายจากหลักสิบไปหลักหน่วย เมื่อตัวเลขในหลักหน่วยของตัวตั้งน้อยกว่าตัวเลขในหลักหน่วยของตัวลบ และจะมีการกระจายจากหลักร้อยไปหลักสิบเมื่อตัวเลขในหลักสิบของตัวตั้งน้อยกว่าตัวเลขในหลักสิบของตัวลบนะครับ
ค่ะสำหรับงานในแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทำในหน้า สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ